สวัสดีจ้า เดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาแป๊บหนึ่ง สวัสดีนะคะทักทายยามเช้านะคะอุ้ยไม่เช้าแล้วจะเที่ยงแล้ว สวัสดีนะคะทักทายยามสายๆนะลูกค้า มาเลยนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ พบกับเมย์เหมือนเดิมนะคะที่เต้นท์รถมือสองระยองบุญชัยยะค่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะสวัสดีทุกคนเลยค่ะพบกันนะคะวันนี้วันพุธนะจ๊ะ มาเลยพามาดู Isuzu D-Max ค่ะสวยๆนะคะราคาไม่แพงแถม ได้รถสวยรถคุณภาพด้วยนะคะ ใช้เงินออกรถแค่100 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าสำหรับ Isuzu D-Max ใครอยากได้นะคะเงินน้อยนะคะคุณลูกค้านะ
เออ
ต้องที่นี่เลยนะคะเต้นท์รถบุญชัยยะนะคะรถมือสองระยองบุญชัยยะค่ะ เดี๋ยวรอท่านเพื่อนๆเข้ามาก่อนนะคะแล้วเราค่อยไปนะคะอันนี้คุยกับเมย์ไปก่อนเนาะ คุยกับเมย์ไปก่อนเลยนะคะลูกค้า
เออ
นะจ๊ะ อ่ะ วันนี้นะคะเมย์จะพามาดูเป็น Isuzu D-Max นะคะเครื่อง 1.9
33,000นะ ยังไม่รวม ยังไม่รวม ยังไม่รวมค่าของ
ฮัลโหล ได้ยินไหมคะทุกคนได้ยินแล้วก็ทักกันเข้ามาหน่อยนะคะคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะคะฮัลโหลนะคะอย่างเงียบนะจ๊ะคอมเมนต์กันเข้ามาเลย
ก็คือ
มาจ้ะมาจ้ะอ่ะเดี๋ยวเมย์พาไปดูพร้อมๆกันเดี๋ยวเมย์ขอแชร์แป๊บหนึ่งนะคะเมย์ขอแชร์แป๊บหนึ่ง แชร์ไปเลย
เออปีกว่า
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเมย์ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะแล้วเมย์ก็จะค่อยๆพาไปดูพร้อมๆกันนะคะ
ถ้าสมมติว่าเป็นคน เสียงอะไรอย่างเงี้ย
แชร์แป๊บหนึ่งนะคะเข้ามาแล้วต้องกดไลค์กดแชร์นะคะคุณลูกค้านะคะคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากปรึกษาการออกรถ นะคะ
63,000
อ่ะ เชิญชมรอบๆคันกันไปเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวดูรอบๆคันกันจ้ะมานะคะใช้เงินออกรถแค่100 บาทนะคะเชิญทางนี้เลยที่เต้นท์รถบุญชัยยะนะคะแชร์แล้วครับขอบคุณครับนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้เมย์นะคะ มากๆเลยนะคะคุณลูกค้าอ้าวไปเลยจ้ะดูรอบๆคันนะคะลูกค้าตัวนี้นะคะมีชุดแต่งแม็กนะคะขอบ18แม็กยางใหม่ไปเลยจ้ะลูกค้า ใช้เงินออกรถแค่100 บาทนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ ไม่ใช่พนักงานบางคนเป็นอาชีพอิสระ นี่เลยคำถามยอดฮิตอิสระออกรถดาว100 บาทได้ไหมนะคะดาว100 บาทได้เลยหากลูกค้านะคะที่เป็นอาชีพอิสระมีเครดิตผ่อนค่ะอย่างน้อยนะคะ6 เดือนถึง1 ปีค่ะสามารถออกรถใช้เงิน100 บาทได้เลยนะคะหรืออีกอาชีพหนึ่งนะคะที่เป็นพนักงาน รับเงินสดค่ะ มีประกันสังคมหรือไม่มีประกันสังคมนะคะลูกค้าถ้าเป็นเคสที่รับเงินสดไม่มีประกันสังคม ลูกค้าต้องมีเครดิตผ่อนเหมือนกันค่ะอย่างน้อย6 เดือนถึง1 ปีคุณลูกค้าก็สามารถมีหนังสือรับรองเงินเดือนอย่างเดียวแล้วก็ใช้เงินออกรถ100 บาทได้เลยนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือลูกค้ารับเงินสด แต่มีประกันสังคมก็ออกรถได้เหมือนพนักงานทั่วไปที่รับผ่านบัญชีมีประกันสังคมเลยนะคะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็ใช้เงินออกรถ100 บาทได้เลยโอ้โหง่ายจริงๆเลยนะจ๊ะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเมย์พาดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ อ่ะเป็นไง คันนะคะ Isuzu D-Max นะคะตัวนี้เครื่อง 1,900 รถปี 2019 ค่ะราคาจัดไปเลย 500,000 บาทเบาๆนะคะสวยมากๆได้ชุดแต่งล้อแม็กยางใหม่ค่ะคันนี้ สวยมากๆนะคะลูกค้า ใครอยากได้ลูกค้าต้องสอยเด้อต้องสอยนะจ๊ะใช้เงิน100 เดียวได้ Isuzu D-Max ไปขับเนี่ย ไม่บอกเลยนะคะว่าไม่แพง นะคะแถมมีบริการดูแลหลังการขายนะคะฟรีประกันภัยชั้น 1พรบรถยนต์ภาษีรถยนต์ฟรีหมดแล้วนะคะรับประกันเครื่องเกียร์นานถึง1 ปีเลยคันนี้นะคะไมล์วิ่งแค่ 30,000 กิโลนะคะคุณลูกค้า ไมล์วิ่งแค่ 30,000 กิโลเท่านั้นเป็นไงแอร์เย็นด้วยนะคะแล้วก็เพลงก็เพราะอีกต่างหาก นะจ๊ะลูกค้าสนใจคันนี้ทักแชทมาเลยนะคะ Isuzu D-Max นะคะเครื่อง 1.9 ปี 2019 ราคาเพียง 500,000 นะคะ 60,000 บาทค่ะคุณลูกค้าราคาเพียง 500,000 เอ้ยพูดผิดขอไปอีกคันหนึ่งคันนี้ 500,000 บาท ถ้าปี 2019 จะ 560,000 นะคะเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะคะ คันนี้นะคะราคาเพียง 500,000 บาทได้ชุดแต่งล้อแม็กยางใหม่ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 3,000 บาทถึงปีหน้ากันไปเลยลูกค้าสนใจลูกค้าทักแชทมานะคะทักแชทเลยไม่สะดวกพิมพ์รบกวนฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ค่ะนะคะขอเบอร์ติดต่อกลับได้ไหมนะคะได้เลยนะคะได้เลยนะคะ จดนะแต่ลูกค้าต้องรอให้เมย์ไลฟ์สดจบก่อนนะคะลูกค้าค่อยโทรมานะคะ ขออนุญาตตอนนี้ลูกค้าโทรมาเมย์ขออนุญาตยังไม่รับสายนะจ๊ะ อ่ะเบอร์นะคะ 092-516-5698 นะคะ 092-516-5698 ค่ะสำหรับใครที่จะปรึกษานะคะโทรมาได้เลยลูกค้า จดไม่ทันลูกค้าเข้าไปดูที่หน้า Facebook Live นะคะหน้า Facebook หน้าเพจนะคะก็จะมีลงไว้นะคะว่าคุณเมย์นะคะลูกค้าสามารถโทรได้เลยหลังจบไลฟ์สดหากถ้าจะคุยกับเมย์นะคะถ้าเกิด ไม่คุยกับเมย์ก็โทรหาคุณป้าสร้อยได้เลยค่ะ อ่ะผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะคะคันนี้ Isuzu D-Max นะคะโปรโมชั่นผ่อนอยู่ที่ 3,000 บาทนะคะใครสนใจทักแชทมานะคะ Isuzu ตัวนี้นะคะสวยมากๆคุณได้รถปี 2019 นะคะรถแค่ปีเดียวไมล์วิ่งน้อยเพียง 30,000 กิโลเท่านั้นนะคะคันนี้อย่าพลาดเลยเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยค่ะแต่คุณใช้เงินแค่100 บาทออกรถเนี่ยฝนมาอีกแล้วมืดๆอ่ะลูกค้าค่ะบางคนยังขี่รถ มอเตอร์ไซค์อยู่ยังตัดสินใจยังคิดนาน ฝนแดดโอ้โห ทั้งฝนทั้งแดดนะคะคุณลูกค้ามาจัดรถยนต์ค่ะใช้เงินออกรถ100สบายๆนะคะไม่ต้องโดนแดดไม่ต้องโดนฝนนะคะไม่ต้องพึ่งพาใครจะไปไหนก็ ไปเองได้เลยนะคะ อ่ะลูกค้าถาลูกค้าสนใจนะคะลูกค้าทักแชทกันเข้ามาเลย ลูกค้า หากลูกค้าสนใจนะคะลูกค้าทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะคะออกรถใช้เงินแค่100 เดียวเท่านั้นนะคะเอกสาร ง่ายไม่ยุ่งยากเนาะ มาเลยจ้ะเอกสารง่ายไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะคุณลูกค้า confirm เลยนะคะว่าออกรถที่นี่จบจริง ใช้เงินออกรถแค่100 บาทนะคะลูกค้าใช้เงินออกรถแค่100 บาทจ้า กดไลค์กดแชร์มาเลยนะคะรัวๆไม่จำเป็นต้องเป็นคนระยองนะคะเป็นคนต่างจังหวัด ก็ออกได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นคนระยองนะคะเป็นคนต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะคะง่ายๆเลยนะคะที่เต็นท์รถบุญชัยยะของเราเนาะยินดีให้ปรึกษานะคะปรึกษาได้ทุกอาชีพเลยนะคะไม่ต้องเกรงอกเกรงใจนะคะมาที่นี่นะคะรับประกันว่างานดีนะคะงานดีรถสวยแน่นอนแล้วก็คือรับประกันนะคะเครื่องเกียร์ถึง1ปีเลยเต็มๆนะคะรับประกันเครื่องเกียร์ นาน1ปีเลยเต็มๆนะคะฟรีทุกอย่างแล้วเนาะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะลูกค้าทักแชทมาเลย เดี๋ยวเมย์ให้ดูรอบๆคันนะคะคุณลูกค้า อ่ะคันนี้นะคะที่เมย์พูดผิดเมื่อสักครู่ที่เป็น 560,000 เมื่อสักครู่สีขาวจะราคา 500,000 บาทคันนี้ค่ะปี 2019 เช่นกันแต่ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปกว่านะคะ ตัวนี้เครื่อง 1.9 ปี 2019 ราคา 560,000 ได้รถปี 2019 ไปเลยไมล์ก็วิ่ง 30,000 กว่าโลเหมือนกันแต่เมื่อสักครู่จะเป็นตัว S นะคะ S นะคะตัวโรแต่คันนี้จะเป็นตัวท็อปค่ะ ตัวนี้รถปีไหนครับอ๋อตัวนี้รถปี 2019 ครับ นะครับทั้ง2คันเลยนะคะใครชอบดำจัดดำใครชอบขาวจัดขาวนะคะรถปี 2019 นะคะทั้งคู่เลย นะคะ Isuzu D-Max เนี่ยเป็นตัวแบรนด์นะคะคุณลูกค้าเป็นตัวแบรนด์หลักค่ะ ราคานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยซื้อไปไม่มีราคาตกนะคะคุณลูกค้าซื้อไปไม่มีราคาตกค่ะใช้เงินออกรถแค่100 เดียวด้วยนะคะคุณลูกค้า การันตีนะคะ การันตีด้วยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อไม่มาตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนนะคะตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนเลยร้านของเรานะคะกล้าการันตีระบุลงในใบซื้อขายนะคะว่ารถจะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อไม้นะคะเพราะว่าร้านเราเน้นนะคะขายแต่รถคุณภาพเกรดคัสเกรด A ไม่เชื่อลองตรวจสอบดูก่อนได้รถทุกคันของเราไม่มีรถเช่า ไม่มีรถชนนะคะไม่มีแน่นอนเป็นรถบ้านนะคะรถบ้านไม่แท้ๆไม่เดิมๆไม่มีการกรอไม่ไม่มีการตัดต่อไม่มีการแบบย้อมแมวมาขายแน่นอน โอเคเปล่า Isuzu D คันนี้ เลยค่ะ ทักให้รัวทักให้ไวนะโปรโมชั่นดีๆตอนนี้นะคะลูกค้าอย่าพลาดนะคะออกรถ1 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยนะคะว่าคุ้ม มากเพราะว่าปกติ ปี 19 คุณต้องมีเงินดาวไม่ต่ำกว่า8นะคะแต่บุญชยะนะคะรถมือสองเราให้คุณใช้100 บาทได้ ปี 2019 ไปใช้ แล้วคันนี้นะคะยัง000,000 กิโล นะคะ ทุก จะมีการันตีศูนย์นะคะเหลือประกัน000,000 กิโลค่ะ นะคะเดี๋ยวสิ้นเดือนจะพาหลานไปออก1คันขอบพระคุณมากๆเลยนะคะยินดีมากๆเลยมีเพื่อนบอกเพื่อนมีญาติบอกญาติบอกต่อกันไปนะคะออกที่นี่ไม่ผิดหวังนะคะเรื่องราคาและบริการนะคะมันเลยว่าจะดูแลดีที่สุดและดันทุกเคสคุณลูกค้าแค่เตรียมเอกสารมาเท่านั้นนะคะแล้ว รายละเอียดอื่นๆเมย์จะเป็นคน จัดการให้เอง มันจะคือ ชอบสะดุดแบบนี้นะคะเป็นเรื่องปกติ นะคะอ่ะลูกค้ามีคำถามอะไรเชิญสอบถามมาเลยค่ะคุณลูกค้า ออกรถกับเรานะคะไม่ยากนะคะเอกสารง่ายๆนะคะแล้วแต่อาชีพลูกค้าเนาะแต่ก็คือเบสิกเลย บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ statement และสลิปหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะอาชีพอิสระก็ไม่มีอะไรยากนะคะลูกค้าก็บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน statement ง่ายๆนะคะรายละเอียดเนื้อเมย์ขออนุญาตคุยใน inbox เพราะว่าแล้วแต่อาชีพมันใช้เอกสารบางอย่างไม่เหมือนกันนะคะขอแค่ทำตามเคสที่เมย์ตามเมย์บอกนะคะเดี๋ยวเมย์ดูแลให้เลยทุกเคสนะคะเมย์ดูแลให้เองนะคะรับประกันเลยว่า ไม่ผิดหวังแล้วคุณตามไม่ต้องจิกนะเดี๋ยวเมย์จัดการตามเอง <laughs> นะคะเดี๋ยวเมย์จัดการเองนะคะเมย์ดันให้อยู่แล้วเพราะเมย์อยากขายนะคะอยากขายนะคะลูกค้า อ่ะเช็คเครดิตไหมคะเช็คเครดิตค่ะลูกค้า เนื่องจากเราจัดไฟแนนซ์ธนาคารนะคะคุณลูกค้าเราจึงต้องเช็คเครดิตนะคะเช็คเครดิตบูโร ถ้าลูกค้าไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะออกรถได้เลย1 บาท ลูกค้าขาบางคนยังออกได้อยู่นะลูกค้าสามารถหาคนอื่นมา ให้ไม่ติดพ่อแม่แฟนหรือญาติญาตินะคะ มาซื้อแทนได้เลยค่ะ มาแล้วคุณคนร่วมหรือคนค้ำได้นะคะโอเคไหม เป็นคนร่วมหรือคนค้ำได้หากลูกค้าติดนะคะอ่ะเดี๋ยวเมย์พาไปดูรีโวดีกว่าปะ ตามมาวันนี้ลูกค้าอยากดูอะไรพิมพ์ไปเรื่อยๆ คันนี้รีโวเข้ามาใหม่มาเผื่อใครชอบรีโว ตัวนี้นะคะเป็นโตโยต้า นะโตโยต้านะคะรีโวปี 2016 คันนี้ จัดไปราคาอยู่ที่ 400,000 นะคะ 80,000 บาท นะคะโตโยต้ารีโว 2016 นี่มาพร้อมด้วยชุดแต่งแม็กยางใหม่ 4 เส้น แล้ว โปรโมชั่น100ผ่อนเพียง 3,000 บาทเร็วๆเลยนะคะก่อนที่โปรจะหมดเร็วเลยเร็วเลยนะจ๊ะลูกค้าก่อนที่โปรจะหมด Isuzu D-Max ตัวสูงตอนนี้เราไม่อยู่นะคะรถเอาไปขัดสีฉวีวรรณอยู่นะ รถของเรานะ ผ่านการถอด ล้อถอดทุกอย่าง นะคะ เราถึงจะพร้อม นะอันไหนยังทำไม่เสร็จเราไม่ได้แบบเอามาไลฟ์เนาะไม่เสร็จนะลูกค้ากดไลค์กดติดตามไว้นะคะรถที่มาใหม่ลูกค้าจะได้เห็นก่อนใครเลยถ้าลูกค้าเป็นแฟนคลับในไลฟ์สด4ประตูมีค่ะเดี๋ยวพาไปดูนะจ๊ะ ตัวนี้ Revo ปี 2016 นะคะเครื่อง 2004 J Plus นะคะตัวนี้สวยงามนะคะสีดำเพิ่งเข้ามาใหม่เลยเข้ามาพอๆกับ D-Max เลยนะคะใครอยากได้ทักมาตัวนี้เบาะเป็นสีแดงนะคะเป็น ดูดีมากเบาะใหม่ด้วยนะคะเบาะใหม่ด้วย รถเดิมค่ะแต่งแต่ตัวภายนอกแต่งแต่คือภายนอกความสวยงามภายนอกไม่มีการตกแต่ง ภายในห้องเครื่องไม่มีการตกแต่งตัวเครื่องยนต์แต่อย่างใดคุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะรถไม่มีพังแน่นอนนะแล้วเราเน้นตกแต่งแต่ความสวยงามภายนอกเท่านั้นนะจ๊ะ อ่ะลูกค้าอยากได้ลูกค้าทักมาเลยนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะ ทักมาเลยนะคะบางคนไม่ชอบคอมเมนต์ก็ทักไปใน inbox ได้นะคะไม่ชอบคอมเมนต์ทัก inbox ได้เลยไม่ชอบพิมพ์ทิ้งเบอร์ค่ะนะคะเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆที่ลูกค้าสงสัยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะตอบกลับลูกค้าเองนะ4ประตูได้ค่ะเดี๋ยวพาไปดูนะคะเป็น4ประตู ได้เลยจ้า4ประตูเดี๋ยวเมย์พาไปดูนะจ๊ะ อยู่ไปเรื่อยๆนะลูกค้าอยากดูอะไรลูกค้าก็พิมพ์มาเนาะ อยู่ไปเรื่อยๆนะคะอยากดูอะไรรบกวนพิมพ์มานะคะ อะไรรบกวนพิมพ์มาเลยนะคะ อ่ะ ไป แต่เราไม่ค่อยอยากมาหน้าบ้านเท่าไหร่ ญาณมันจะหาย อ่ะนิสสันนาวาร่านะคะ Black Edition ปี 2020 ไมล์วิ่ง 10,000 กิโล เหลือประกัน000,000 กิโลค่ะ คันนี้ราคา 600,000 บาทค่ะ ได้รถปี 2020 เหลือการันตีจากศูนย์นะคะ อีก 90,000 กิโล คันนี้นะคะ service ศูนย์ได้เลยสบาย ไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะคะ เราออกมาตัวนี้ป้ายแดงเลยจริงๆ ตัวนี้ป้ายแดงอยู่ที่ 900,000 บาท บุญชยะใจดีขายเพียง 600,000 แถมมีโปรผ่อน 3,000 อีกด้วยนะคะ ถูกมากนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ 2,500 นะคะ เกียร์ธรรมดาชุดแต่งจากโรงงานนะคะ ไม่ต้องอวยเยอะ คันนี้ Black Edition แค่100 เดียวคุณออก 4 ประตู Black Edition ได้นะคะ ที่นี่บุญชัยยะเต็นท์รถเท่านั้นค่ะ ที่ทำให้ลูกค้าต้องผิดหวังนะคะสำหรับการออก อันหนึ่งนะคะ ไม่ยุ่งยากแน่นอน อ่ะ น้องเมย์แล้วคนพาไปซื้อได้อะไรไหม ได้ค่ะลูกค้ารบกวนต้องแจ้งเมย์ล่วงหน้า ถ้าใครจะมาพาใครมาซื้อต้องโทรหาเมย์ก่อน อยู่ดีพามาไม่ได้บอกมาบอกทีหลังไม่ได้นะคะ คุณต้องบอกก่อนนะคะ ตามกฎนะ แล้วก็คือบอกนะคะ ว่าใครจะเป็นพาใครเข้ามานะคะ อ่ะใครสนใจนะคะ ทักแชทมาเลยนะคะ กับคันนี้นะจ๊ะ อ่ะเรามาต่อที่ไททันนะคะ ตัวนี้ตัวท็อป GLX Plus เลยนะคะคันนี้รถปี 2019 ครับ รถสวยมากๆ ชุดแต่งเต็มเหมือนเดิมครับผม จัดไปเลยใช้เงินออกรถแค่ 100 บาท 4 ประตูนะคะ เลยแม็กแต่งให้พร้อมนะคะ ชุดแต่งสติกเกอร์ แต่งเต็มรอบคันนะคะ ไม่มีที่ไหนแต่งให้คุณขนาดนี้บอกเลย บุญชยะเต็นท์รถนะคะ แต่งให้เต็มๆ ใช้เงินออกรถ100 เดียวพอ ไม่มีห่วงไม่มีกั๊กชุดแต่ง ใครอยากได้ทักมานะคะ ใครอยากได้ทักมาเดี๋ยวเมย์ขออนุญาตเข้าด้านในนะคะ เพราะว่าฝนจะตก แล้วไป ลูกค้าอยากดูเป็นรถอะไร ลูกค้าพิมพ์มาเลย อ่ะไหนๆก็ดูเป็นกระบะแล้วเมย์ขอเป็นกระบะอีกแล้วกันเมย์ขอไปดูไททันปี 2018 หน่อย เรามีตัวสูงด้วยนะคะ แต่ว่า ตัวสูงไม่อยู่นะคะ ตัวสูงตอนนี้ไม่อยู่เราเดี๋ยวพาดูตัวเตี้ยก่อน เดี๋ยวตัวสูงมาเมย์จะไลฟ์สดให้ดู อ่ะ มาค่ะ ไททันนะคะ ตัวท็อป GLX Plus เลยเอ้ย GLX นะคะ เพราะเป็นตัวเตี้ย GLX นะคะ ตัวท็อปนะคะ ล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ใหม่ทั้งชุด คันนี้นะคะ รถสวยมากๆ รถ 2018 คุณขา คุณได้รถใหม่ปี 2018 คันนี้ขายอยู่ที่ 410,000 บาทค่ะ โคตรละสวย สวยคือดีอ่ะ คุณอยากได้เป็นโปรส่วนลดคุณบอกเลยนะคะ ลดได้ทุกคัน ร้านบุญชยะการันตีเรื่องราคาความถูก ถูกแน่นอนในระยองเราถูกแน่นอน ดูแลหลังการขายดีแน่นอน และคันคือฟรีทุกอย่าง ฟรีทุกอย่างค่ะ ใช้เงินออกรถแค่100 เดียวด้วยนะคะ สนใจ นะคะออกรถใช้เงินแค่ บาทพอนะจ๊ะใครแนะนำลูกค้ามาซื้อรถกับเราเรามีค่าแนะนำให้ทุกคันทุกคนแต่ต้องแจ้งนะคะตอนที่มาต้องแจ้งก่อนเบื้องต้นเลย นะ อ่ะโอเคไหมเอ่ยนะคะตัวนี้มิตซูบิชินะคะไททันปี 2018 แท้ๆเลย รถสวยมากเป็นเกียร์ธรรมดานะคะราคาไม่แพง 410,000 บาทปกติเขาขายกันไม่ต่ำกว่า 450,000 บอกเลยวันนี้บุญชยะขาย 410,000 พร้อมมีโปรด้วยนะคะใครสนใจคันนี้ก็ทักเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวให้ สนใจทักแชทมานะคะสำหรับไททันคันนี้เนาะมีคันเดียวเท่านั้นนะคะที่เป็นตัวเตี้ยหล่อๆแบบนี้หากลูกค้าอยากได้ตัวสูงนะคะรบกวนทักแชทบอกขอตัวสูงไททันได้ไหมเมย์มีรูปเดี๋ยวส่งให้นะคะแต่ตอนนี้รถยังไม่เรียบร้อยนะคะเมย์กำลังทำความสะอาดอยู่นะคะเดี๋ยวจะเอารูปเพิ่มเติมขอมาได้เลยมีแล้วนะ อ่ะขอไปดูเป็นนาวาร่าปี 2019 ดูรถเก๋งผ่อนไม่เกิน 5,000 ครับรถเก๋งเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ปกติเลยนะคะอยู่ที่ 6,000 นะคะประมาณ 6,000 ขึ้น นะคะนะแต่ถ้าผ่อน ตอนนี้เรามีโปรนะคะผ่อนเพียง 3,000 บาทถึงเมษา64 ใช้เงินออกรถแค่100 บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้ามาเอาโปรนี้กันนะคะถ้าลูกค้า ไม่ติดแบล็คลิสต์ลูกค้าซื้อได้เลยนะคะแถมได้โปรนี้ด้วยอ่ะตัวนี้นะคะนาวาร่า NP 300 ปี 2019 ไมล์วิ่งแค่ 5,000 กิโล คันนี้โอ้โหเหลือประกันศูนย์ไปเลย 95,000 โอ้โหเหลือการันตีศูนย์อีกด้วยคันนี้ได้เป็นป้ายแดงเลยนะคะบอกเลยว่าได้เป็นรถสวยป้ายแดงเลยนะคะสภาพนี้คือรถสวยป้ายแดงจริงๆจ้ะ นะคะราคา 150,000 ได้รถ วิ่งแค่ 5,000 กิโล หากลูกค้าท่านใด เข้ามาเต้นรถของเราเปิดบริการทุกวันนะคะ8โมงเช้าถึง3ทุ่มใครจะมาดูรถนะคะมาได้เลยมาตอนเย็นรบกวนโทรแจ้งก่อนบางคนมามืดรบกวนนะคะถ้ามากลางคืน รบกวนโทรแจ้งนะคะถ้ามาหลัง1 ทุ่มรบกวนโทรนัดโทรแจ้งว่าจะมานะคะแต่ถ้ามาก่อน1 ทุ่มมาได้เลยนะคะลูกค้าตั้งแต่8 โมงเช้านะคะไม่เกิน3 ทุ่มนะคะร้านเราเปิดบริการคุณลูกค้าสามารถมาดูรถได้เลยค่ะ มาเลยนะคะใช้เงินออกรถแค่100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะมีประวัติจัดได้เต็มไม่มีประวัติก็จัดได้เต็มนะคะพนักงานรายวันซับได้หมดค่ะใช้เงินออกรถแค่100 เดียวเท่านั้นนะคะ100 เดียวกับการออกรถนะคะที่บุญชยะเต็นท์รถลูกค้าท่านใดที่อยากดูรูปรถเพิ่มเติมลูกค้าสามารถเข้าไปที่หน้าเพจรถมือสองระยองบุญชยะเต็นท์รถได้เลยนะคะคุณเข้าไปดูรูปรถเพิ่มเติมได้เลยค่ะมีทั้งเก๋งกระบะ4 ประตูมีหมดทุกรุ่นนะคะมีให้เลือกชมแล้วลงไปในเพจหมดแล้วนะคะหรือจะเข้าไปในเว็บไซต์ของเราก็ได้นะคะมีลงไว้ที่หน้าเฟซใครกลัวมาไม่ถูกรบกวนทักแชทขอแผนที่นะคะลูกค้าทุกท่านที่ยังไม่ทราบว่าร้านเราอยู่ไหนนะคะลูกค้าระบบดูดข้อความของเรานะคะใครที่เข้ามาเม้นในไลฟ์สดนี้จะถูกดูดเข้าไปในกล่องข้อความลูกค้าอยากได้แผนที่รบกวนพิมพ์คำว่าขอแผนที่นะคะแล้ว ระบบอัตโนมัติของเราจะแจ้งเด้งเข้าไปว่าแผนที่ของเราอยู่ที่ไหนนะคะไม่ต้องกลัวไม่ถูกค่ะมาง่ายสำหรับท่านใดนะคะที่เดินทางยังไม่มีรถส่วนตัวจะเดินทางนั่งรถมาลงที่คิวรถเรามีบริการรับส่งคิวรถฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ อ่ะลูกค้าสนใจเป็น NP 300คันนี้ทักมา รถปี 2019 ไมล์แค่5กิโลเท่านั้นต้องบอกเลยว่าไม่ต้องอวยเยอะเพราะว่ามันใหม่มากนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ต้องอวยเยอะเพราะว่ารถมันคือรถใหม่นะคะคุณลูกค้าใช้ไป20 ปีไม่ต้องกลัวเรื่องซ่อมใช้ไปเลยยาวๆนะคะ ใช้ไปเถอะ10 20 ปี 30 ปี พวกคุณใช้ถึงหรือเปล่า บางคนว่าเผลอใช้ไป3 ปีจะเทิร์นละ นะ โอเคไหมลูกค้าสนใจคันไหนลูกค้าทักแชทมานะคะคันนี้นะคะปี 2019 ไมล์วิ่ง 30,000 กิโลเหลือประกัน000,000 กิโลรถปี 2019 แท้ๆนะคะราคา 560,000 บาทสวยใช้เงินออกรถ100พอมีประวัติหรือไม่มีประวัติก้าวเท้ากันเข้ามามีประวัติผ่อนหรือไม่มีประวัติผ่อนก้าวเท้ากันเข้ามาใช้เงินออกรถแค่100 บาทเท่านั้นการันตีเลยนะคะว่าจบจริงๆอ่ะเดี๋ยวเมย์ขอพาไปดูคันสีขาว นะคะคุณลูกค้าเรามี2สีค่ะมีสีขาวและสีดำและมีสีเทาอีกคันนึงเป็นตัวสูงนะคะลูกค้าอยากได้คันไหนลูกค้าทักมาเลยโอ้ยลมแรงมากค่ะ ฝนตกแล้วเห็นไหม ใครยังไม่มีรถใช้ต้องจัดนะคะฝนตกแล้วนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวลากันไปที่คันนี้นะคะ Isuzu D-Max นะคะ เครื่องยนต์ 1,900 ปี 2019 ราคา 500,000 บาท โอ้โห ลมกระจายจริงๆนะคะ อ่ะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ใช้เงินออกรถแค่ 100 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าใครสนใจรีบจับรีบจองไว้เลยนะคะ ประวัติดีไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่มีเครดิตอะไรเลย ก็ใช้ 100 บาทออกรถได้เลยจ้า อ่ะนั้นวันนี้นะคะ เมย์ขอตัวไปก่อนนะคะ ลมแรงดีจริงๆนะคะ ไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์สดหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจรถมือสองระยองบุญชัยยะด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย